ฮ่า
<laughs>
ฮ่า
น้
ไหนไหนไหนเอาเอาเจมเอาสวย
เนี่ยวะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที กดเรียกนะครับ
เอ้า
เอ้ย
เอ้า เอ้า
เรียบร้อย
เอาโดนเฉย
อยู่ไหน
ไอโมไม่โมไม่โมอยู่ใกล้มากอยู่ใกล้มาก
พี่โมจัดพี่โมจัด
เฮ้ย
อันนี้ถ้าผมชนะถ้าทีมผมชนะเป็นเกย์นะ
ถึงถึงถึง พี่วีดอะพี่วีดอะเป็นอะเป็นคนเดียวเถอะ
ดึงเดาดับเบิลเย
หาหาก่อนฮะ อะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
อะไร
เฮ
พี่เอส้
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียใครอ่ะ
แอบก่อนพี่เอสไม่รู้หรอกว่าผมเป็นอะไรบอกเลยยากเลยอะพี่เอสเพราะว่าผมแบบนักแอบอันดับหนึ่งด้วย
โอเค
เฮ้ยใครไอ้เก้าอี้สีฟ้า
ำอ๋ออันนั้น
อ่า
อ้าวรู้แล้วรู้เลยรู้เลย
เขาพูดทำไมอะเจมอะ
<laughs>
<laughs> เปลี่ยนเลยอย่างงี้เปลี่ยนเลย
อุ้ย
<laughs>
<laughs> อุ้ยมีคนเรียกเรียกเหรอ
ให้โอกาสหนี
น้
ไหนไหนไหนเอาเอาเจมเอาสวยสวยใครอ่ะ
ไม่ยอมเปลี่ยนที่ไง
ำว่าของเจว่า
<laughs> ทำไรอะเจมน้อง
เจมส์ทำอะไรอะเจมส์เจมส์ทำอะไรอะ
เจมอย่านะน้อง
เจมส์อย่ายิงน้องอย่ายิง
<laughs>
เฮ้ยเจมส์เจมส์เสาไฟหรือเปล่าเจมส์เสาไฟอะเสาไฟอะเจมส์เสาไฟข้างหลังอะ
อันนี้มันดูแปลกๆว่ะ
อะไรเสาไฟเสาไฟอะไรไม่มีมั่วแล้ว
เออไม่มีหรอก
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล่องหรือเปล่าเนี่ยกล่องหรือเปล่าเจมส์กล่องอะกล่องที่ยังเหยียบอยู่อะน้อง
ชิวชิวชิว
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
กล่องที่ยังเหยียบอยู่อะน้อง
<laughs>
นี่ไง
เฮ้ย
โอ้
อุ้ยใครอ่ะใครใคร
สวยพี่เอส
นี่ไง
ใครโดนอ่ะ
พี่บีอยู่ไหนพี่บีอยู่แถวนี้แหละ
โดน
สวยสวยสวยไม่ได้อยู่แถวนั้นน้องอยู่ไกลน้อง
เก็บตังค์ก่อน
อยู่ไกล
อ้าว อยู่ไหนกันล่ะจ้า
แล้วแล้วแล้ว
อ๋อ
เหี้ยอยู่ไหนวะ
เนี่ยวะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที กดเรียกนะครับ
เอ้า
เอ้ย
เอ้าเอ้า
เรียบร้อย
เอาโดนเฉย
<laughs>
ใครมาหน้า
โอ้แม่พี่นี่ไงไอไก่เป็นเนี่ยดีแล้วไอไก่อ่ะ
<laughs> เฮ้ยแอบกันเนียนๆนะแอบกันเนียนๆนะ
แอบแอบกันเลยแอบกันเลยพี่แอบกันเลย ไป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 
แล้วมันเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมมันเปลี่ยนไม่ได้หรอ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ไปคลิกอะพี่
คลิกพี่คลิกที่สิ่งของ
กดคลิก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 
อยากเป็นอะไรก็คลิกสิ่งนั้นได้เลยเหรอหรือว่า
ใช่ใช่ใช่คลิกถึงนั้นได้เลย แต่มันเป็นบางอย่างนะที่มันจะเป็นได้เป็นไม่ได้
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้มันสปอนไปจังอ่ะ
เฮ้ยตายคู่เลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โหโอ้
เอาอีกแล้ว
โห โอ้โห
เฮ้ยตายคู่เลยเหรอ ทำไมเป็นงั้นน่ะ
เฮ้ยเดินเจมชอบร้ายตลอด
โอ้ ไอพีมันจะโปรทำไมอ่ะ
ไม่พี่พีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีสุดท้ายต้องกดนะอันนี้แบบ สี่นาทีนี่ใครจะกดเรียกก็เอาเลยแล้วแต่เลยแต่
จริงจริงหนึ่งหนึ่งนาทีสุดท้ายเอาเป็นครึ่งครึ่งเอาไหมล่ะ
ครึ่งวิดีกว่าพี่
ครึ่งเออครึ่งวิครึ่งวิสามสิบวิสามสิบวิ
อะไรคือกดเรียกอะไรอะไรคือกดเรียกก่อน
พี่ลองกดทีพี่ลองกดที
กดทีนะกดที
กดนาอย่าไปกดนาตอนเนี้ย
ไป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 เจ็บไปไปหน้าซ้ายหลังซ้ายหลังดัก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 
พี่จืดวิ่งพี่จืดวิ่ง
ปืนปืนยิงเจมปืนยิง Run away run away run away go go
แล้วกูแล้วกูยังจำไม่ได้เลย map เป็นยังไงเฮ้ยต้องมานั่งหาตายกูตาย หาได้สักคนเท่ากับวินแค่นั้นแหละ
โดน
พี่รู้ได้ไงพี่รู้ได้ไงว่าได้สักคนเท่ากับวิน
เอาก็ให้คนหนึ่งช่วย
ให้มาช่วยหานะ
ไอ้มีคนฟันบอลมีคนฟันบอล เอ้ยฟันถัง อุ้ยอุ้ย
โอ้โหพี่อะไรเนี่ยมันเยอะเต็มไปหมดเลยวะ
เฮ้ยพี่อย่าฟันพี่อย่าฟันบอลนะอย่าฟันบอลนะ เฮ้ยกลัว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 แล้วกลัวแล้ว พี่พี่
ฉันปวดหัวมากนะ
ไอ้นี่เปล่าท่อระบายน้ำอ่ะเห็นปะ
อุ้ยอุ้ยมีคนเรียก
Emotional damage
พี่น่าจะมาช่วยหา
สวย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 นั่นแหละน้องทำอย่างนั้นแหละ
เกมนี้มันแย่อย่างหนึ่งนะคือถ้าใครเพื่อนเราเห็นว่าเราเป็นอะไรก่อนเราไปตายเราเดินมาฟัน
อ๋ออะไรอ่ะ
ไม่มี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 มี
คาปูชิโน่คาปูชิโน่
A few moments later.
เจออยู่ใกล้มากเจออยู่ใกล้มาก ไม่โมไม่โมไม่โมอยู่ใกล้มากอยู่ใกล้มาก
ขี้หมูจัดขี้หมูจัดขี้หมูฟันเหลืองเต๋อ
มาแล้วกูเห็นแล้ว เออ
อาจารย์ด้า
ไอ้กลวยอ่ะไอ้กลวยเมื่อกี้ใครอ่ะไอ้กลวยอ่ะ
จุกไงเจอเจอจุกเจอจุก เจอจุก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 
กดแล้วเว้ยกดแล้วคันลูกบอลอ่ะคันลูกบอลวะ
สวยสวย
เรียบร้อยน้องตูนเนี่ยไม่เนียนโดน
เออค่ะ
โดนไอ้สัตว์เลย
เอาหมดง่ายใช่ไหมน้องเจมส์
โอ้ยหมด hard หมด hard
โอเคหมด hard หมด
ผมรู้สึกว่ามันเป็นตอนคือ
ใช่เหรอ
แมนนั่นแหละ
โอเคโอเค
ไม่รู้อ่ะ
ตู่อามูอีลาอึ่งวะลาตู่
สุดอะเอาสุดอะ
ปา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 สวยสวยสวยพี่สวยสวย
แมวป้าแมวป้าแมวป้า
เอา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 
เอาเมือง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 
เดี๋ยวได้ชายหาดอะ
เออโดนเตะ
ขอแค่กูไม่เป็น
โกเป็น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 โกโก
โอ้ยยาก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 
เอ้า
พี่เป็น
โอ้
สวย
นั่น
กระบุ
ได้พีได้พีได้น้องพีได้แต่รู้กันอันนี้ถ้าผมชนะถ้าทีมผมชนะเป็นเกย์นะ
พี่วีดอะพี่วีดอะเป็นอะ เป็นคนเดียวเถอะ
ถึงเดาเดา
หาหาก่อนนะ อะไรอะไรอะไร พี่เอสผมเห็นเงาผมเห็นเงาพี่
อุ้ยอยู่นิ่งๆดอกไม้สีแดง
ไปไหนไปไหน
เออเดี๋ยวเฮ้ย
What?
วิ่งเรือลัน
ไปก่อน
ลาซังโก
เฮ้ย
ลาซังโก
พี่ตายเลย
ไปไหน
อ๋อ
นี่ไง
เฮ้ยใครเปลี่ยนไปอ่ะ
ลาดเวลาดเวลาดเว
ไอ้กี้กูเห็นแบบแบบว่ะ
นี่ไง
ต้นไม้สีเหลืองอ่ะ
นี่
พี่เห็นอยู่เว้ยตอนพี่ตายอ่ะสีเหลืองเดินได้
สีเหลืองเดินได้ไหนพี่
ดอกสีเหลือง
ผมก็ตายมาพร้อมกับพี่แล้วพี่เอส
อ้าวเหรอ
ใช่พี่
สวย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 
แม่ง
มีใครอยู่ข้างบนไหมมีใครอยู่ข้างบนไหม
นี่นี่
มันมันมีพุ่มเลยนะพี่แบบข้างในพุ่มอ่ะ
นี่ไงใครเนี่ย
หือ
ไหน
นี่ดอกสีเหลืองนี่
สวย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 เหลือตู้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 พี่เหลือตู้
ฮ่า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 
เฮ้ยหาไม่เจอจริงเหรอ
ตู้เนี่ยสิบวิก่อนนี้สี่วิอ่ะ
จริงจริง
กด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 เป่า
โอ้ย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 
โอ้ไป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 
ไอ้ไอ้กล่องไม้มันเป็นกล่องไม้
โดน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 
วี นิดเดียวเอง ติ๊กแซกอ่ะ
บอกแล้วไม่มีใครซูมได้
แต่เมื่อกี้ตอนเช้าใช่ไหมน้อง
ใช่
โอเค
มีใครซูมได้แกไม่มี
ตัวอย่าบ้านะ
ตัวอย่าอย่าอย่าแอคมาได้เดี๋ยวเติมเติมนี่เลยเรดาร์ขั้นสูงสุด
เฮ้ย
มีอะไร กินกับบ้านอ่ะ
ตอนนี้กูจะแอบเนียนๆกูจะไม่ขยับแล้วจริงขออนุญาตขออนุญาต
จริงเปล่าจ้าจริงเปล่าจ้า จริง
เป็นโก้โก้โก้เจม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 ก็ได้อุ้ย แอบแอบให้เนียนแอบให้เนียนแอบกันให้เนียนพี่แอบกันให้เนียน
ใครเป็นอ่ะ
น้องตูนเป็นน้องตูนเป็น
โอ้โหโหโหพี่บีท
ว่าไง
เฮ้ยนี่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 
อะไรไหน
มีใครอยู่ตรงนี้ป่ะ
น้องตูน
เข้ามา
เข้ามาเชี่ยอะไร
เข้ามา
ข้างหลัง
หัวน้ำอ่ะกลับหลังมา
หลัง
พี่โก้
พี่พีทเห็นไหมพี่พีทเห็นผมไหม
ไหนวะ
โดดอยู่
ไม่เห็นน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว
อย่านะจ๊ะน้องตูน
อะไร เราอยู่ห้องนี้แหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขยับเลยเฮ้ยฮัลโหลอย่ากระโดดอย่ากระโดด
ไปแล้ว
อยู่ตามไม่เดียนนะ
ทำอะไรอ่ะ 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 เห็นนะเห็นนะ
อะไรอ่ะเพื่ออะไร
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ้าผมว่าเจมอยู่ห้องเนี้ยผมว่าเจมอยู่ห้องเนี้ยเจมอยู่ห้องเนี้ยชัวร์ เฮ้ยเฮ้ยนี่ใครโดนใครอ่ะ
เอาไม่ตายเหรอตายนี่หว่า
ผมไปตีแล้วมันได้ยินเสียงอ่ะ
เอาเฮ้ยมีคนเนียนว่ะ
ตีแล้วตุกเลย
มีคนเนียนว่ะ
เบียร์อยู่ไหนวะ
ไม่เหลือคนเนียนว่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้หรอก อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
เย้ย
ใครอ่ะ
เออเฮ้ยพี่เกม
เฮ้ยเฮ้ยเฮียใครอ่ะ
เฮ้ยโคตรตึง
พี่เจมแม่เขาไอ้นี่เรียกว่าพี่เจมข้างหลังพี่อ่ะ
อ่ะได้
เฮ้ย อ่า
เฮ้ย
ไม่ได้ไหมตอนนี้กูเอาจริงอะ
เฮ้ย
มา ทำไมเดินจ้า
ไม่เห็นนะ
ไอ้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 ต้นไม้นี่ใครวะไอ้เฮีย
อุ้ยปุ๊บโดน
ไปไปไป
เบาเบา
พี่แอบไม่เสร็จเลยไม่กลัวปล่อยมาแล้ว
ยู
ยูหูพ่อรูปหล่อ
จะกลับกันแล้วเหรอจ๊ะ เย้
น่ากลัว
จะกลับกันแล้วเหรอจ๊ะไหน
รู้มือรู้มือข้างหน้ารู้มือข้างหน้ารู้มือแค่นั้นแหละ
โดนฟันอะไรพี่โก้อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยนี่ไง เรียบร้อย เฮ้ยพี่มันโปปะวะพี่มันโปปะวะ
โคตรตึงโคตรตึงโคตรตึงว่ะ
เอางี้จำได้จำได้แบบว่าเคยเห็นแอบด้วยกัน
เฮีย
เฮียเขาตีทั้งแป๊ะเลยวะ
แอบเราแอบเราแอบด้วยกันเนี่ยพี่ เอาตัวให้เจอน้องต้นคือน้องต้นเป็นเกย์นะ
อะไร
ไม่สน เอ้า
อ้าว
นี่ไงมาเป็นคนไงมาเป็นคนไง
โอ้เกิดเป็นคนแล้วได้เป็นตายเลย
พี่
พี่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 จะมากระถางต้นไม้พี่
อย่าบ้านะอย่ามาบ้านะ
กระถางต้นไม้
ขยะขยะอะไร
เออ
จบจัดจบจัด
อย่ามาเดียนนะอย่ามาเดียนเป็นขยะนะน้อง